สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่ อันตรงนี้เขาเอ่นอย่างวะ ฝายหรือหมาดวะ
อยู่ที่ ลอสแอนเจลิสครับ
ลอสแอนเจลิส
เรามาตามหา ไดโนเสาร์
ฟอสซิล
หรือว่าสิ่งที่ทุกคนเรียกว่า นักล่าห่วงโซ่อาหาร
นั่นก็คือชโด
ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่า ผมก็พยายาม ตามหา ครับ ก็เป็นภาษาทุกคน แต่ว่าใกล้ๆมาก โอ้โหขอไม้ฝั่งนู้นโคตรน่าโดน
เออ ไม้เข้าไป
แต่มันดีที่ว่าผม
โคตรน่าโดนเลยตรงนี้
ไม่สามารถที่จะไปได้ กบผมมันน่ากลัวเกินเกินที่ปลาจะกัดว่ะ เดี๋ยวไม่โคตรน่ากลัว กัดที่ตั้มเลยนะ อืมอยากกัดโอ้โห มันจะโคตรดีใจ ที่แบบ ไม่มีอะไรเลย มันมีชะโดจิต ชะโดก็ขึ้นจิตเดินไปมีชะโด ชะโดเนี่ยจะไปอยู่หัวจะไปเคมากับเมื่อเรามั้งนะ ไปน้ำหน้าเนี่ย ไม่มีฮะสรุปแล้วไม่มีฮะ ชิงเลย
เอาไง
กลับบ้านเลย
ถ้าไปต่อเลยจะพอสำนี้
พอที่นี่ฮะ
ตอนนั้นมันไม่ได้มันขึ้นอยู่นู่น
ก็
เลยขึ้นไปอีกนู่นเนี่ย
ไม่มีแล้วจะไปเดี๋ยวตรงนั้นไปอีกทีปั๊บไปอีกได้มั้ง
ไปอีกจักน้อยก็ได้นี่นี่ขามมองหันไปน้อยนึงพอเลย กลับ
ครับ น้ำแบบนั้น
น้ำสิจ้ะ
ไม่ใช่น้ำอะ ไม่ใช่น้ำแต่กอกงูก็แล้ว
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยแหละพอละ โอ้แสดงว่าน้ำแห้งมากเลยเนี่ย ห้องมันตัดไปขวาหรือไปซ้ายปะ
อืม
ห้องมันตัดออกไปพุ่นแต่
อืมก็ต้อง พี่พี่ เขาซอยพ่นก็ตัดไว้นี่ มีซ้ายข้างหลัง ไม่ใช่ละ
มีเหยื่อที่เด็ดอะไรอีก
นี่ฮะ วิธีเด็ดกัน ผมลองใช้ไปมั่วตัวงั้น ทำไมไม่ได้ใช้นะไม่รู้มันใช้ได้เปล่า ไม่รู้เลย หนักเลยในตัวนี้ เสีย นี่เสีย เสีย ดูง่ายท้อง เสียเลยตัวนี้ เนี่ย น้ำหนัก น้ำหนักเยอะไป ถ่วงน้ำหนักเยอะไปนี่เป็นแบบนี้ฮะ action มันจะเสียไปเลย ใช่ว่ามันจะได้ทุกตัวนะบางที เนี่ย action มันปกติมัน นะเพราะว่า ใบหลิวมันอยู่ต่ำกว่าใช่ไหม เวลาใบหลิวมันอยู่ต่ำกว่า มันจะควง ตัว body มันใหญ่กว่า เราต้องใช้ อย่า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  พอดีใหญ่กว่า ใช่ปะเนี่ย พอดีใหญ่ ต้องใส่ ใบหลิวที่มันใหญ่กว่านี้ พอดีใหญ่เกิน กลับบ้านเราดีกว่ามั้งคิดว่า เริ่มจะหิวข้าวแล้ว เปลี่ยนกบยางจะดูกัดนี่หา โอ้ยมีขอนไม้ข้างในนู่นลองย่างขึ้นไปดู แต่ไม่ไปดีกว่ารกเกิน
ลุกขึ้น
ยอมแพ้อ้าวงานเข้าแล้วไหมล่ะ ทำไมล่ะ ทำไมล่ะ เออ ทำไมล่ะครับทำไมล่ะครับ
ดู
ทำไมล่ะครับ
เหวี่ยงขนาดนี้นะ
ทำไมล่ะครับ
สภาพเหยื่อเป็นไงบ้างฮะ
ทำไมล่ะฮะ
น
สนี่ สนใจฮะ สายอะไรเดี๋ยวรู้ครับ ยังไม่มีขายครับ เอามาไว้ใช้เองครับ นี่ฮะดูครับปกติถ้าเป็น อย่างอื่นนะพังไปแล้วฮะนี่ฮะ นี่ฮะปากไม่มีฉีกครับผมสภาพเหมือนเดิม สายครับดูสายครับโอ้โหสายไม่มีผุครับดูฮะ
เดิมเป๊ะ
รูดกับไม้ไผ่นะฮะ ก็ดี
ไม่มีไม่มีขุย
งัดได้ประมาณพันโลครับตัวนี้
งัดได้ยันฉลาม แต่ไม่มีขาย
มันเป็นสายที่แบบ น่ากลัวนะผมว่าสายโหลดหกสิบปอนด์อะ หกสิบปอนด์คือแบบโหลดทักแปดอะ เป็นแบบโอ้โหผมผมไม่เคยเห็นนี่แหละ ก็เลยลองมาใช้ดู ใช้นานนะใช้ประมาณสองสามปีมั้งสองปีกับสามปีได้ ใช้มาตลอดไม่ค่อยขึ้นขุยอ่ะผมว่ามันตีง่ายกว่า สายก็ไม่ได้ใหญ่เทอะทะขนาดนั้นมัน ถ้าเทียบเท่าก็เหมือนถักแปด พี อี เท่าไหร่วะ ถักแปด พี อี สามแล้วก็สองประมาณสองจุดห้าประมาณนี้ ถักแปดสองจุดห้าถักแปด พี อี สามประมาณนี้ แต่ว่ามันนี่มันเป็นสายโหลดหกสิบปอนด์ที่มันเขียนมา แต่ก็คุ้มค่ากับราคาอยู่ผมว่าราคาไม่ได้แรง ราคาคือแบบ สามใบแดงมีทอน แต่ว่า work อยู่นะสำหรับผมมันใช้ได้นานมาก ก็อีกอย่างหนึ่งสายมัน เพราะว่ามันขึ้นขุยยากผมว่าผมก็งัดแบบนี้แหละทุกวันอะ โดนไม้โดนอะไรผมไม่ค่อยลงไปแกะหรอกผมงัดหมด โอเคฮะไม่น่ามีฮะ เดี๋ยวผม เนี่ยประกาย ต้องใช้ เป็นก็ดี
ใช้เหยื่อสด
ใช่ มันก็ดีก็กุ้ง ยอน แล้วก็ปลาเล็ก ปลากายมันกัดยาก พอแล้วฮะล้างสายเลย ล้างสายเฉยๆสายไม่สะอาด ล้างสายก่อน นี่ฮะดูฮะเนี่ยเนี่ยดูฮะ ดูคันผมเนี่ย ผมจุ่มคันเลย action ผมยังออกเลยไหม เนี่ยฮะของแท้ กบของแท้ เนี่ยตีไปฮะเนี่ยนี่นะ หมุนมา อันนี้ยกคันนะ คัน action ก็เป๋ๆนะ นี่สองใบหลิวเนาะ เนี่ย เนี่ยดูฮะเนี่ย อืม จะเป็นช่วงระยะมัน เพราะมันเสถียรสุดแล้วตั้งแต่ผมทำกบยางมา ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ ปัญหาตอนนี้ก็คือผมไม่มีลูกค้าแค่นั้น <laughs> หาลูกค้ามาซื้อ
โอเคครับ
โอเคครับพอแล้ว
จบเพียงเท่านี้
จบเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับที่รับชมจนจบนะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่
เจอกันใหม่ประมาณปีหน้า <laughs> ยูทูบเบอร์เลยทำปีละคลิปเท่เท่จัด นะ